วันนี้นะครับจะมาให้ดูนะครับเป็นไขควงนะครับ ร้านทุกอย่าง นะครับร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ ครับ โซโล โซโล หนึ่งศูนย์หกนะครับรหัสตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาดูนะครับ ดูด้านในกัน ตัวนี้มาดูด้านหลังนะครับตัวนี้ อืมด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับ โซโล แบบนี้เลยนะครับ นะครับถ้าเขาก็จะบอกว่านี่เลยนะครับ บริษัทนะครับ ประเภทสินค้าไขควงลองไฟเครื่องหมายการค้าโซโล นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัทเฮอร์ตันเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่าย วันเดือนปีผลิตเขาบอกหมดนะครับตัวนี้เป็นรหัส หนึ่งศูนย์หกนะครับ ถ้าเป็นไขควงวัดไฟก็รุ่น standard นะครับรุ่นมาตรฐาน ในราคาไม่แรงสำหรับท่านที่เอาไว้เช็คไฟนะครับเช็คไฟ ลองแกะ ปลายไขควงนี่เลยนะครับเป็นไขควงแบนนะครับ นะครับมาตรฐานนะครับ นะครับเพราะว่า เอาไว้ขันพวก ไอตัวต่อสายไฟต่างๆนะครับ ในการต่อสายแบบดั้งเดิมนะครับตัวนี้ อ่าตัวนี้ก็ standard ก็พื้นพื้นทรงดั้งเดิมนะครับ บางรุ่นของยี่ห้ออื่นก็อาจจะเป็นสีเหลืองมั่ง อะไรมั่งนะครับอ้วนกว่านี้หรือว่า เล็กกว่านี้อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ตัวนี้มาตรฐานนะครับเอาเหน็บไปนั่นไปนี่ได้สบายนะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานนะครับ อ่านี่ครับผมก็จะมาลองวัดไฟนะครับตัวนี้เอาไฟ วัดไฟดูนะครับเสียบเข้าไปนะครับ อ่าโอเคนะครับ ร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนะครับ เห็นไหมครับใช้ได้นะครับนี่เลยนะครับ ข้อดีของไขควงวัดไฟครับที่มันขนาดเล็ก ก็คือมันพกง่ายนะครับ มันพกง่าย อันนี้เป็นไฟในห้อง เก็บของเฉยๆนะครับ เห็นไหมครับนี่เลยนะครับ ปึ๊บ <laughs> นี่ครับร้านทุกอย่างยี่สิบบาท นี่เลยนะครับสวยงามมาก พกพาสะดวก อ่าเดี๋ยวไปลองวัดไฟตรง ตู้เย็นนะครับเวลาไฟล่าหรือว่า มันมีไฟรั่วเราสามารถวัดได้นะครับ อันนี้นะครับ มาที่ตู้ไมโครเวฟนะครับ อ่าอันนี้ยังไม่ได้ใส่สายดินนะครับ เราก็จะวัดได้ว่ามันมีไฟรั่วหรือไม่ถ้ามันมีอาการรั่วเราก็ต่อสายดินนะครับไปตรงนี้นะครับเอาลงดินนะครับ จะลองวัดดูถ้ามันมีไฟรั่วมันก็จะขึ้นนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหมครับ มันมีไฟรั่วไฟ แต่มันจะเยอะไม่เยอะมันวัดไม่ได้นะครับแต่มันรู้อย่างเดียวว่ามันมีไฟรั่วเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยก็ต่อสายดิน ตอกลงไปที่พื้นนะครับนี่ก็คือเราวัดได้เห็นไหมครับไฟรั่ว ประมาณนี้เลยนะครับ แต่ใช้งานได้ปกติ ปกติเครื่องใช้ไฟฟ้านี่ถ้าเรายังไม่ได้ต่อสายดินมันจะมี ไฟรั่วนะครับนิดๆหน่อยๆมันมีแต่เราไม่สามารถวัดได้นะครับ เราต้องมาวัดดูด้วยมิเตอร์ว่ามัน รั่วประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าเราวัดไม่ได้ต่อสายดินปลอดภัยที่สุดนะครับเดี๋ยวก็จะต่อสายดินนะครับเดี๋ยวรอจบจากคลิปนี้แล้วค่อย ทำการต่อสายดินไมโครเวฟนะครับป้องกันไฟรั่วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาให้ดูไขควงวัดไฟนะครับเช็คไฟรั่ว ต่างๆนะครับ โซโลนะครับร้านทุกอย่างยี่สิบนะครับก็ประมาณนี้นะครับ